ติดวิศวะมหาลัยเชียงใหม่ครับ
สอบติดคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
สอบติดคณะอุตสาหกรรมเกษตรสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารครับ
คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
คณะแพทย์มชครับ
คณะแพทย์มชครับ
คณะเกษตรสัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ติดคณะแพทย์มชค่ะ
สอบติดคณะวิศวะมหาลัยเชียงใหม่
เรียนแทบทุกวิชาเลยค่ะ
คอร์ส Math TCAS กับ Biology TCAS ครับ
ลง Biology TCAS กับฟิสิกส์ TCAS ค่ะ
Upskill ฟิสิกส์กับคอร์สถนัดแพทย์
คอร์ส V Series คอร์ส TCAS พี่วิเวียนแล้วก็ความถนัดแพทย์แล้วก็ Upskill พี่วิเวียนครับ
กสวทแล้วก็คณิตค่ะ
เรียนฟิสิกส์ชีวะค่ะ
พี่เต้ยสอนสนุกแล้วก็มีเรื่องเล่าในคลาสทำให้เวลาเรียนแล้วไม่รู้สึกเบื่อครับ
ชอบพี่เวียนเพราะแบบเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำงานแล้วก็สอนดีครับ
ชอบพี่เกครับเพราะพี่เกสรุปฟิสิกส์ให้ผมเข้าใจง่ายมาก
เออพี่เวียนน่ารักมากเลยค่ะแบบสอนการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็สอนแบบข้อคิดหลายอย่างเลย
ชอบพี่เคนค่ะเป็นสลิมพี่เคนเลยค่ะพี่เคนก็เน้นจุดสำคัญแล้วก็ออกข้อสอบจริงๆ
เป็นกันเองมากเลยค่ะแล้วก็เล่าเรื่องสนุกแล้วก็มีเลี้ยงดีๆด้วยค่ะ
สนุกดีครับพี่วิเวียนมาแชร์ประสบการณ์ในมหาวิทยาลัยให้ฟังด้วยครับ
อบอุ่นดีค่ะแบบว่าพี่ๆก็น่ารักพี่เวียนก็น่ารักมากเลยค่ะแล้ววันนี้ก็ได้รางวัลใหญ่กลับไปด้วยค่ะเป็น iPad ค่ะมากับดวงเลยค่ะวันนี้
ดีใจนะได้เจอก็เห็นน้องประสบความสำเร็จด้วยนะคะคิดถึงแหละนะคะก็ขอบคุณมากค่ะที่จัดงานอย่างนี้ให้เราได้เจอกัน